KIKOWA เครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อประสิทธิภาพสูง เกิดจากความร่วมมือระหว่างทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และบริษัท มาสเตอร์ แล็บ อินคอร์ปอเรชั่น จำกัด เราร่วมมือกันพัฒนาเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่มีประสิทธิภาพสูง โดยอาศัยเทคโนโลยีอิเล็กโทรไลซิสด้วยน้ำเกลือและน้ำประปาที่มีอยู่ในทุกๆบ้าน เราสามารถผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อกรดไฮโปคลอรัสที่มีความสดใหม่และรวดเร็ว 1 ลิตรต่อนาที น้ำยาสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัส มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ และเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน เพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดียิ่งขึ้น จากการเข้าร่วมโครงการเราได้รับข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และชี้แนวทางในการผลิตเดิมนวัตกรรมของเราเป็นเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่เราสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนและสังคม แต่ในปัจจุบันเรามีการปรับจากการเข้าร่วมโครงการ กลายเป็น KIKOWA เครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อประสิทธิภาพสูง